สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กกับแม่แพรวนะครับ เพิ่นกับโพสต์ฟาดกันเดือดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับสองฝั่งก็ฟาดกันเดือดครับพี่น้องนะครับ แต่ก็มีนะครับบางคนนะครับ บางกลุ่มแล้วก็บางเพจครับพี่น้องนะครับ ที่ไม่พอใจในตัวของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ หรือว่าอยากจะหาแสงหากระแสหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ อยู่ดีๆนะครับก็มาโพสต์แซะบอสบิ๊กแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แซะไม่ดูเวลาเวลานะครับพี่น้องนะครับ หลังจากโพสต์ไปนะครับรถทัวร์นะครับประมาณร้อยคันแหละพี่น้องนะครับบอสันก็เกือบพันคันครับพี่น้องเข้าไปจอดหน้าบ้านเต็มปีรี่ครับทุกท่านครับ เอาเราโพสต์ว่าจังใดเดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับเราก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมามีแฟนเลิกคบกันก็มีบ้างนะครับ แต่ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่เลิกกับแฟนแล้วทั้งโพสต์ทั้งประจานทางอ้อมเยอะมากนะครับ ส่วนมากมีโพสต์แต่ไม่เคยเห็นผู้ชายที่โพสต์ว่าฝ่ายหญิงตลอดหนึ่งปีกว่านะครับ ผิดถูกก็รู้นะคะ แต่นี่มันหัวใจคุณแมนไหมคะนะครับพี่น้องนะครับ ก็โพสต์แบบซี่นะครับอ่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็งงนะครับว่า นักร้องคนนี้นะครับ ได้ตามข่าวหรือไม่นะครับ บางคนก็งงว่า เอ้า นักร้องคนนี้ไม่ได้ตามข่าวหรืออย่างไรนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าต้นสายปลายเหตุเริ่มต้นจากใครนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็งงว่าทำไมคุณไก่พรรณิกาไหทองคำกับพี่น้องนะครับ เราก็อ่าโพสต์แบบซี่นะครับ ก็คือรู้ๆกันอยู่แหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราก็โพสต์ออกตามเพจเราแบบซี่นะครับอ่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็เข้าไปถล่มนะครับ และเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ จังท่านนี้ก็บอกว่าอ่าร้องเพลงบ่ดังบ่เลยมาเกาะกระแสอ่าแน่จากน้อยเพื่อดังสู่ๆเด้อนะครับ คนนี้เข้าไปด่ากลับแบบซีนะครับ อีกท่านนึงก็บอกว่าเวลาคู่จิ้นแซะเขาบนเวที คุณเคยเสนอหน้ามาตำหนิอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่นะครับ พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับก็เข้าไปแซะแบบซี่นะครับ ส่วนท่านหนึ่งก็บอกว่าดูการวางตัวยูริกับ ลำไยเป็นตัวอย่างบ้างนะ เผื่อจะดังเหมือนเขานะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกท่านหนึงก็บอกว่าอย่าลบโพสต์เด้อสาวแมนแมนแน่บอแมนเรื่องของเจ้าของจากเม็ดนะครับ แมนครับก็คือไม่ใช่เรื่องของเธอประมาณนี้แล้วมาโพสต์แบบนี้ทำไมประมาณนี้ครับ อีกคนนึงก็เข้าไปโต้กลับแบบซี่บอกว่า นายห้างไม่เคยโพสต์ถึงศิลปินคนนี้เลย นายห้างไม่รักเหรอคะ เข้าใจค่ะ ไม่ดังเหมือนคุณลำไยคุณยูริเลย วางตัวได้ไม่ดีเท่าเขา สู้ๆค่ะ มารยาทหรือการเข้าสังคมฝึกฝนกันได้นะครับพี่น้อง อีกคนนึงก็เข้าไปด่าแบบซี่บอกว่าความแมน อ่าเขาเอาไว้ให้กับผู้หญิงดีๆ ที่รู้จักคำว่าพอสันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเกิดยังขึ้นครับ ก็มีแม่แพรวนะครับ เข้ามาขอบคุณนะครับ พี่น้องหลังจากน้องคนนี้โพสต์ไปนะครับ แม่แพรวก็บอกว่าขอบคุณนะนะครับ พี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องหลังจากแม่แพรวเข้าไปเม้มใต้โพสต์นะครับ ทัวร์ก็ไปลงแม่แพรวอีกครับพี่น้องนะครับ อ่าท่านนี้บอกว่ารับบทเป็นคนดีถูกกระทำแม่สาวพลังบวก ถ้ารักลูก ไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกหรอกจ้านะครับ พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตอแหลมาก ผู้ถูกกระทำหอบลูกออกหน้าสงสาร จุดๆๆสภาพสันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่นักร้องคนนี้โพสต์แซบอสบิ๊กแล้ว แพรวๆนะครับ ก็ไปขอบคุณไตเมมอีก โดนทัวร์ลงทั้งสองคนกับพี่น้องนะครับป๊าดเกิดยังขึ้นครับทุกท่านครับ เอามูนิปุ้ยแหลกเอเล่เอาโลดครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็บ่พอใจนะครับ หลังจากที่ ยู อี ดี ก็ไปด่าบอสบิ๊กนะครับทั้งๆที่ไม่รู้จักกันนะครับ นั่นแหละครับอ่าแถมทั้งแม่แพ้วเนี่ยก็ไปเห็นดีเห็นงามพร้อมเข้าไปขอบคุณพร้อมนะครับ เกิดยังขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ